ซึ่งหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ย เป็นพระที่ไม่ใช่บัณฑิตธรรมดานะ หลวงตาไม่ใช่ลูกศิษย์ท่านนะ นี่จะพูดให้ฟังจะแนะนำ ใครอยากฟังนะ ไปฟังหลวงพ่อพุทธทาสเรื่อง ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตน อานาปานสติ นะ อารมณ์เกิดจากมโน ถ้าอาจารย์สมภพก็ อานาปานสติอริยสัจสี่ในอานาปานสติ ความคิดเห็นความคิดรู้ความคิดเพื่อพิชิตกิเลส ความเพียรเพ่งให้เกิดปัญญา เนี่ยหลายๆตอนที่ท่านเทศไว้นะ เมื่อก่อนหลวงตาไม่เทศก็จะแนะนำให้พวกนี้ไปฟังพอหลวงตาพักผ่อนอยู่ไม่รับใครอยู่5 ปี คือหลวงตาทำไมหลวงตาไม่เคยฟังเทศทำไมรู้หลวงตากลับมาฟังเทศตอนหลวงตาว่ามีใครเป็นเหมือนกูไหม ในโลกนี้ หลวงตาก็เลยไปเอาโทรศัพท์มาซื้อแล้วก็ ให้เขาเติมเน็ตอะไรมาก็เลยโหลด YouTube ฟังทุกองค์ในประเทศไทย เพื่อจะว่ามีใคร เหมือนเราไหมในประเทศไทยนี้ ก็เลยไล่ฟังเทศทุกองค์เลย มาสะดุดที่หลวงพ่อพุทธทาสกับอาจารย์สมภพ ที่โดดเด่นของอาจารย์สมภพคืออานาปานสติ16 ชั้น นี่นะหลวงตาไม่ใช่ลูกศิษย์ท่านนะแต่หลวงตาแนะนำ